สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาดูสวน อันนี้ 200 โคกนะครับ ที่วังสะพุงจังหวัดเลยนะฮะ ที่ผมอยู่นี่มันอยู่บนแท้งน้ำครับ แท้งใหญ่สูงครับ ได้แสนกว่าลิตร ประมาณ 120,000 ลิตรนะครับเขาทำแท้งไว้ วางระบบน้ำให้เขานะครับ ให้ดู นี่นะครับ ห้องเครื่องอยู่ข้างหลังนะฮะ ข้างล่างนี้ อันนี้วางท่อ 5 นิ้วครับ แล้วก็วางยาวไปนู่นครับ 5 นิ้วฟ้าออกจากปั๊มมาแล้วก็เป็นเทานะครับ วางยาวไปนู่นครับ แล้วก็หักไปที่ตรงกลางสวนนะครับ ข้ามไปฝั่งทางนู้น อันนี้ปลูกต้นคู่นะครับ มูซันคิง 200 โคกครับ นี่เป็นห้องปั๊มน้ำนะครับ เขาทำแทงน้ำไว้แบบนี้นะครับ แทงใหญ่ ก็จะเป็นน้ำออกสองฝั่งนะครับ 4 นิ้ว แล้วก็เข้าปั๊มนะครับ ปั๊มอันนี้ 5 แรงฮะ 5 แรง ดูดแล้วก็ <coughs> นี่ครับ ออกไป 5 นิ้วนะครับผม น้ำเต็มท่อนะครับ เทสแต่น้ำแรงมาก เป็นแบบนี้นะฮะ เอาดูด้านหลัง แล้วก็ท่อโผล่มานี่นะครับ วิ่งยาวไปนี่ เต็มที่ครับ แต่ว่าเปิดทีเดียวเลย 400 หัวนะครับ 200 โคก ใช้ท่อเทานะฮะ ท่อเกษตร ตราช้าง ประหยัดงบหน่อย เพราะถ้าท่อฟ้ามันจะแพงครับ แต่ท่อเทาก็เหลือเฟือครับ รับแรงดันได้สบายๆ แบบ 2 บาร์นี่สบายๆครับ
ตามซื้อของนะครับลูกพี่
นี่นะครับ นี่ครับ ต่อท่อเอาท่อวางไว้ก่อนครับ เดี๋ยวรถจะมาขุดร่องนะฮะ วางท่อ ตอนนี้รถกำลังแต่งโคกอยู่ตรงนู้นนะครับ 200 โคกนะครับผม สถานที่รอบๆนะฮะ นู้นแทงน้ำใหญ่นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ